ไปแล้วก็ไปถ่าย
นั่นนั่นแหละ
ถ่ายหั้นถ่ายนี่เฮ็ดกับข้าว ลงทุ่งลงท่าถ่ายโลดถ่าย
อืม อืม
ถ่ายถ่ายไปเรื่อยเรื่อยถ่ายอย่าไปซีเรียสว่าคนเบิ่งบ่เบิ่งถ่ายไปเรื่อยเรื่อยถ้าคนติดช่องเรามันสิย้อนมาเบิ่งทางหลังเรา
อืม อืมโอเคเลย
ต้องต้องทำเอ้าตื่นเช้ามาอุ๊ยบรรยากาศดีครับพี่น้องเอากินข้าวกับหยังมื้อละสี่ห้าคลิปถ่ายไปโลด
อืม
มันมีอยู่แล้วล่ะคนเรามันมีกิจกรรมเฮ็ดแต่ละแต่ละมื้อ
อืม
เพียงแค่เราบ่รู้ว่าเราสิถ่ายหยัง
อืม
หนึ่งตอนเช้าถ่ายบรรยากาศถ่ายบ้านถ่ายงัวถ่ายควายถ่ายไปโลด
อืม
สองกินข้าวมาเด้อพี่น้องกินข้าวนึ่งข้าวเป่าไฟก็ถ่ายโลด
อืม โอ้นี่แหละคือจุดสำคัญของผมกัน
แม่น
แต่แต่เรื่องเศร้าก็โอเค ว้าดีมาก มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ผมว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากเลย ตอนแรกเนี่ย เพราะว่าจะมานั่นเองบัดนี้พอดี แฟนเนี่ยเขามี เขามีคนติดตามคือเขาเข้าเกณฑ์แล้วนะ
อ๋อ
ตอนนี้เขาเข้าเกณฑ์ของผมว่าท่านเข้าเกณฑ์ผมก็เลยให้เขามา ต่อยอด อืม ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวสิพาไปหาน้องอุ๋งอิ๋งซะดอก
แม่น
อืม เพราะว่า ผมก็เลยบอกเขาว่าอุ๋งอิ๋งนี่คือคน พิเศษที่หนึ่งเดียวในล้าน
หนึ่งในหลายล้านเลย
ผมบอก เออในแบบในโลกเลยวันเถอะ เป็นคนที่พิเศษจนบ่บ่รู้ว่าสิพิเศษแหวงไหนแต่คนบางคนอาจจะไม่เข้าใจเท่านั้น
คือมันมัน ถ้าคนเคยร่วมบุญกันมามันสิรู้มันสิย่างผ่านมันขนลุกโลด
เอ้า มือปิดวงเนาะผมไปเกาะอยู่หน้าเวทีมือปิดวงเนี่ย ปาด ผมเบิ่งช่วงน้องร้องเพลงไอ้ เอื้อนหักนางเอกน้อยอะ ผมอยู่หน้าเวทีเด้
เสียงเรา
มันมันแบบว่าเออมันเฮ็ดให้ใจพองเลยวันเนาะปาดว่าว่าปาด ว่ามันธรรมดาคักๆเลยอยู่ข้างล่างเป็นอีกอย่างหนึ่งพอขึ้นเวทีเป็นอีกสไตล์เลยวันเนาะ ผมก็เลยเบิ่งแล้วป่า มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ รู้ว่าผมบ่เคยเบิ่งหมอลำมาห้าสิบปี
ปาด
มื้อปิดวงนี่เป็นงานแรกที่ผมไปเบิ่งวันเนาะ เป็นงานแรกเลยวันเนาะในรอบ
ชั่วโมงแล้วเนาะ
ห้าสิบปี เป็นเรื่องเหลือเชื่อวะ
พอเบิ่งแล้วเข้าบ่ออกบ่ได้เลย
ออกบ่ได้ ผมเบิ่งคลิปแรกที่
อยู่ไสพ่ออยู่ไส
ผมอยู่ขอนแก่นนี่แหละอยู่แถวบ้านโทมเนี่ย อืม แถวบ้านโทม แต่ว่าตระกูลผมเป็นหมอลำหมดเด้
บ่
ปู่ย่าพ่อแม่ยังเป็นวงหมอลำทั้งหมดมันเถอะ แต่มันเป็นหมอลำหมู่เนาะ
อืมคณะใด
ผม บ่รู้บ่รู้คณะไหนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบพุ่นเนาะ
โอ้โฮบ่ทันเกิดอยู่
อืมสองพันห้าร้อยสิบอืม อาวก็เป็นพระเอกหมอลำ ปูแต่ก่อนเนี่ยปูเป็นหมอลำก่อนหมอลำก่อนก่อนมัน ไปลำแถวห้องฮอดพ่อมุ่งพม่ายังลำมาเมิดมันหรอ
ป๊าด
แล้วก็พ่อมาบ้านก็มาตั้งวงหมอลำอาวอาเนี่ยเป็นนางเอกเมิดเป็นพระเอกเมิด
บ่
ผมเป็นหลานเพิ่น
บัดนี้ อั่น บ่มีหลานบ่มีหยังบ่มีหยังมาสืบทอดบ่
บ่มีคนสืบทอด
โอ้ เสียดายเนาะ
ผมเป็นหลานคนเดียวที่ ลำบ่เป็นนำหมู่ แต่แต่ผมก็ร้องเพลงพอได้อยู่เด้แต่ผมก็เป็นเขาเอิ้นติดสายอยู่เนาะ ผมผมมาอยู่เนี่ยผมมาเรียนม.ขอนแก่นเนี่ย สมัยสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม วงประสานเสียงมหาลัยขอนแก่นผมเป็นประธานคนแรกเลยวันเถอะ
บ่ครับ
อ่าลองนี่ แต่ก็มีเสื้อสายสรุปงานเสื้อสายหมดทั้งหมอลำอยู่ ผมเคยเบิ่งหมอลำแต่น้อยๆเท่านั้นเอง จากนั้นบ่เคยเบิ่งเลย จนอายุหกสิบกว่าเอ้าตอนนี้ผมอายุหกสิบห้าเด้ หกสิบห้าปี
คือห้าสิบปลายปลายนี่ล่ะ
อ่า
บ่เฒ่า
อุ๋งอิงเป็นคนที่ทำให้ผม ไปเบิ่งหมอลำได้วะดอก
ได้ฟังเสียงนางบ่ติ ได้เบิ่งในคลิปในหยังได้ฟังเสียง
ผมเบิ่งในคลิป อืมผมเบิ่ง
ฟังเสียงแล้วรู้สึกจั่งใด
มันรู้สึกคล้ายๆว่าเออมันมีพลังบางคนบอกว่าอุ๋งอิงร้องเพลงบ่ม่วนไม่ใช่เลยอุ๋งอิงเป็นคนที่ร้องเพลงที่ดีที่สุดในโลกในความคิดนะ เพราะมันมีพลังเสียงไปถ้านั่งฟังดีๆเนี่ยการเอื้อนการหยังโอ้โหมันลงโตไป
ร้องเพลงม่วนร้องเพลง
โอ้ม่วน ผมถึงบอกว่าบางคนบอกว่าโอ้ยเสียงก็ไม่ดีดอกบ่แม่น ไม่ใช่เลยมันเสียงสุดยอดมาก
เสียงแล้วสากออกไปนี่โอ้ย
โอ้โห แต่ก่อนเนี่ยผมฟังไอ้ ลอนนี่นิรันดรของลาวเนาะอะไรกัน ปัญชัยสมสุขของลาว